ไอศกรีมโอริโอทำง่ายมาก วัตถุดิบสองอย่าง เริ่มแรกเลยเราจะมาทุบโอริโอก่อนค่ะ ทุบแค่พอหยาบๆพอนะ ต่อไปเราจะมาตีวิปครีมกัน วิปครีมที่ใช้วันนี้เป็นของ Ritz Niagara Farm Milk Topping ตัวนี้หอมนมอร่อยมากๆเลยนะ พอตีขึ้นฟูแล้วเราก็จะใส่โอริโอลงไป เบลใช้เป็นถ้วยคัพเค้กกระดาษแบบนี้นะ บีบเนื้อไอศกรีมของเราลงไปเลย จากนั้นก็เคาะเคาะนำไปแช่ช่องฟรีซ พอเซตตัวแล้วก็มาฉีกกระดาษออก เราจะเอาตัวโอริโอประกบทั้งสองด้าน ใครอยากทำเมนูนี้สามารถซื้อวิปครีมของลิสได้แล้ว ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไอศกรีมโอริโอ อร่อยมากๆเลยนะ วันนี้จะชวนมาทำไอศกรีมมะม่วงวัตถุดิบสองอย่าง เริ่มแรกเลยเราจะเอาตัววิปครีมมาตีขึ้นฟูก่อนนะ ตีไปเรื่อยๆเลย จนให้เขาฟูประมาณนี้เลย จากนั้นเราจะใส่เนื้อมะม่วงปั่นลงไป จากนั้นก็คนให้เขาเข้ากัน เราจะเพิ่มสีเหลืองด้วยสีผสมอาหาร เนื้อไอศกรีมของเราจะได้ดูสวยขึ้น นำไปเทใส่พิมพ์ เกลี่ยให้เรียบ เสร็จแล้วเราจะแรปด้วยพลาสติกห่ออาหาร นำไปแช่ช่องฟรีซให้เขาเซ็ตตัว จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยพร้อมทานได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลย ใครอยากให้เบลทำเมนูอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะมาชวนทำช็อกโกแลตมูสแบบง่ายๆกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวฐานกันก่อนนะคะ เราจะใช้โอริโอค่ะ เอามาทุบให้ละเอียดนะคะ ใส่เนยละลายลงไปค่ะ คลุกให้เขาเข้ากันเลยค่ะ นำไปกุใส่ถ้วยนะคะ เสร็จแล้วนำเข้าตู้เย็นพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาทำตัวมูสช็อกโกแลตกันค่ะ ตัวนี้ค่ะเบลจะใช้วิปครีมของคอแมนนะคะ ตัวนี้เป็นวิปครีม blend ที่นำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ ตัวช็อกโกแลตของเราค่ะ วันนี้ใช้เป็นตัวของพาทิเซียนะคะ เป็นแบรนด์ของสิงคโปร์ค่ะ ใส่วิปครีมลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ เสร็จแล้วเราจะตั้งไฟกลางค่ะ คนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมเขาเริ่มข้นเหนียวนะคะ พอส่วนผสมเขาเริ่มเหนียวนะคะ ปิดไฟค่ะ ใส่ตัวช็อกโกแลตของเราลงไปได้เลยค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวนะคะ พอเขาเซตตัวแล้วนะคะนำมาโรยผงโกโก้ค่ะ โรยให้ทั่วเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ช็อกโกแลตมูสเยิ้มๆของเรา น่าทานมากๆเลย วันนี้จะชวนมาทำสตรอเบอรี่ชีสเยิ้มกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะบดแครกเกอร์ก่อนค่ะ ใส่เนยละลายลงไปค่ะ คลุกให้เขาเข้ากันนะคะ เราจะนำไปกุใส่พิมพ์นะคะ ตัวพิมพ์ค่ะ เราจะรองด้วยกระดาษไขค่ะ ใส่แครกเกอร์ของเราลงไปได้เลยค่ะ แล้วกุให้แน่นนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวค่ะ ต่อไปมาตีครีมชีสกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำมะนาวค่ะ วิปครีมค่ะ คนให้เขาเข้ากันเลยนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ ผงสตรอเบอรี่ที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นของ บี เค ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกให้เขาเข้ากันค่ะ สีสวยมาก เทใส่ลงพิมพ์ได้เลยค่ะ ตัวนี้เบลใช้ซอสสตรอเบอรี่สำเร็จรูปนะคะ เสร็จแล้วใช้ไม้แหลมเกลี่ยทำลายค่ะ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวอีกรอบนึงนะคะ ผูกริบบิ้นตกแต่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ชีสเยิ้มของเรา ว้าว น่าทานมากๆเลย วันนี้เบลจะมาชวนทำบานอฟฟี่แบบง่ายๆกันค่ะ เราจะบดแครกเกอร์ก่อนนะคะ ใส่เนยละลายลงไปค่ะ คลุกให้เขาเข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กุใส่ถ้วยเลยค่ะ นำไปเข้าตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ต่อไปเราจะมาหั่นกล้วยเป็นชิ้นๆค่ะ ไม่ต้องหั่นบางมากนะ เรียงใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ซอสคาราเมลที่ใช้วันนี้เป็นของทีพอร์ตค่ะ สะดวกมากๆเลย ไม่ต้องเคี่ยวเอง อร่อยด้วยนะ ราดลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปจะมาตีวิปครีมกันค่ะ ตัวนี้เบลใช้วิปครีมแบบหวานนะคะ ตีให้ขึ้นยอดเลยค่ะ นำมาบีบบนหน้าขนมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเกลี่ยให้เรียบนะคะ โรยด้วยผงโกโก้ค่ะ จริงๆทานได้แล้วนะ แต่ขอเพิ่มลายอีกนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวยงามและอร่อยมากเลย วันนี้จะชวนมาทำไอศกรีมแยมผลไม้วัตถุดิบสามอย่าง ใส่วิปครีมลงไปค่ะ ตีให้เขาขึ้นฟูเลยค่ะ จากนั้นใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ ตีให้เขาเข้ากันเลย ยามที่ใช้วันนี้เป็นของดอยคำ มีรสสตรอเบอรี่ มามาเรสส้ม เบอร์รี่รวม อร่อยทุกรสเลยนะ เขามาพร้อมฝารูปแบบใหม่ บีบง่ายปาดสะดวก บีบแยมใส่ลงไปในพิมพ์ได้เลย ตามด้วยเนื้อวิปครีม ขอบีบแยมคั่นกลางอีกหน่อย ปิดท้ายบีบด้วยวิปครีมอีกชั้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่ไม้ลงไปเลย นำไปแช่เย็นให้เขาเซ็ตตัวค่ะ ตอนแกะเราจะเอาไปแช่น้ำแป๊บหนึ่ง แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยสดชื่นมากๆเลย เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะ ทำง่ายมากๆเลย วันนี้เบลจะมาชวนทำแพนเค้กครีมสดกันค่ะ เริ่มแรกเลย เราจะใส่ไข่ไก่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ร่อนแป้งกับผงฟูลงไปเลย คนให้เขาเข้ากัน จากนั้นใส่นมสดลงไป ตามด้วยเนยละลาย คนให้เขาเข้ากันเลย ทาเนยลงในกระทะบางๆ จากนั้นหยอดแป้งลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝาตั้งเวลาหนึ่งนาที พลิกกลับด้านตั้งเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะ จากนั้นเราจะพับแป้งครึ่งหนึ่ง ต่อไปมาตีวิปครีมกันค่ะ วิปครีมที่ใช้วันนี้เป็นซันวิปของลิส ตัวนี้จะอยู่ตัวมากๆแม้อยู่ในอากาศร้อน เราจะตีให้เขาขึ้นฟูเลย ต่อไปทำครีมรสช็อกโกแลต เราจะใส่ช็อกโกแลตละลายลงไป เราจะเติมวิปครีมที่ยังไม่ได้ตีลงไปอีกหน่อย เนื้อเขาก็จะดูเนียนขึ้น บีบลงบนแพนเค้กของเราได้เลย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยผลไม้ตามชอบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลย วันนี้จะชวนมาทำแซนด์วิชสไตล์เกาหลีกันค่ะ เริ่มแรกเลยเราจะมาทำไข่ดาวก่อนค่ะ เราจะทาน้ำมันลงไปที่ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไป นำไปนึ่งให้สุกค่ะ แล้วก็ยกออกได้เลย ค่อยๆแกะออกจากถ้วยค่ะ ต่อไปเราจะผ่าไส้กรอกค่ะ เบจะทาน้ำสลัดที่ขนมปังค่ะ จากนั้นก็วางผักลงไปได้ตามใจชอบเลย วางไข่ดาวลงไป ชั้นต่อไปก็จะทาซอสมะเขือเทศ วางเชดดาร์ชีสลงไปค่ะ ตามด้วยไส้กรอก จากนั้นก็วางผักได้ตามใจชอบเลย ต่อไปจะห่อด้วยกระดาษแซนด์วิชค่ะ ห่อให้เขาแน่นเลยนะ เราจะห่อทั้งสี่มุมเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผ่าครึ่งได้เลย ว้าว น่ากินมากๆเลย ลองไปทำกันดูนะ วันนี้จะชวนมาทำเฟรนช์โทสต์กันค่ะ เริ่มแรกเลย เราจะใส่ไข่ลงไปในนมค่ะ จากนั้นก็ตีให้เขาเข้ากันค่ะ เราจะเทใส่ลงในจานแบนค่ะ จากนั้นนำขนมปังลงไปชุบได้เลย ใส่เนยลงไปในกระทะค่ะ จากนั้นก็นำขนมปังของเราลงไปนาบกระทะได้เลย คอยพลิกกลับด้านเรื่อยๆจนเป็นสีน้ำตาล จากนั้นก็ตักใส่จานได้เลย ทานคู่กับผลไม้ได้ตามใจชอบ โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งอีกหน่อย เพิ่มความอร่อยด้วยการราดน้ำผึ้งลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยนะ วันนี้จะชวนมาทำเปียกปูนใบเตยกะทิสดกันค่ะ เริ่มแรกเลยใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวและน้ำตาลทราย ขยำให้น้ำตาลละลาย จากนั้นใส่น้ำปูนใสลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมัน แล้วก็ตามด้วยผงใบเตย คนให้เขาเข้ากันเลย จากนั้นเราจะนำไปกรอง ผงใบเตยที่ใช้วันนี้เป็นผงใบเตยของ บี เค ทำจากใบเตยแท้ สะดวกมากๆเลยนะ ไม่ต้องคั้นเอง จากนั้นเราจะนำไปกวนในกระทะเลย ตัวนี้เราจะกวนไฟอ่อนนะ กวนไปเรื่อยๆจนให้ส่วนผสมเขาเริ่มข้นเหนียว ต่อไปมาทำตัวกะทิกัน ใส่กะทิลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเจ้ากับเกลือ ตั้งไฟคนให้เขาละลาย บีบเนื้อเปียกปูนของเราลงไปในถ้วยเลย ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป เสร็จแล้วก็ราดกะทิลงไปเลย โรยด้านบนด้วยงาอีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลย วันนี้จะชวนมาทำเค้กป๊อปคริสต์มาสกันค่ะ เริ่มแรกเลย เราจะละลายตัวช็อกโกแลตก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่วิปครีมลงไปค่ะ คนให้เขาเข้ากันเลย เนื้อเค้กที่ใช้ใครจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะ เสร็จแล้วก็เทใส่ลงไปในเนื้อเค้กเลย เสร็จแล้วเราก็คลุกให้เขาเข้ากันเป็นก้อนเลย เบลจะเอาไปกุใส่พิมพ์ขนาดหนึ่งปอนด์ค่ะ อัดให้เขาแน่นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เสียบด้วยไม้ไอติมนะคะ ต่อไปละลายไวท์ช็อกโกแลตค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่สีเขียวลงไปค่ะ นำมาบีบตกแต่งด้านบนได้เลย แต่งด้วยเม็ดน้ำตาลคริสต์มาสค่ะ โรยตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ ตัวเม็ดน้ำตาลเขาจะเป็นรูปต้นคริสต์มาสกับไม้เท้าค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้จะชวนมาทำเค้กป๊อปกวางเรนเดียร์กันค่ะ เริ่มแรกเลยเราจะละลายตัวช็อกโกแลตก่อนค่ะ ช็อกโกแลตที่ใช้วันนี้เป็นของ Patissier Very Dark Compound คนไปเรื่อยๆจนให้เขาเริ่มละลาย จากนั้นใส่วิปครีมลงไป วิปครีมที่ใช้วันนี้เป็นของคอแมนนำเข้าจากฝรั่งเศส คนให้เขาเข้ากันเลย ต่อไปเราจะขยำเนื้อเค้ก จากนั้นก็ใส่ตัวช็อกโกแลตของเราลงไปได้เลย คลุกให้เขาเข้ากันเลยค่ะ เพิ่ม texture อีกรสชาติหนึ่งด้วย white chip ตัวนี้เบลใช้ของ Patissier White Compound Chip คลุกให้เขาเข้ากันเลย จากนั้นนำไปกุใส่พิมพ์ ตัวนี้เบลใช้พิมพ์ แปดคูณแปด นะ นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัว จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นได้เลย ราดด้านบนด้วยช็อกโกแลตละลาย ตกแต่งเขาด้วยขนม ตรงจมูกเบลใช้เยลลี่สีแดง ตรงตาเบลใช้เป็นเม็ดน้ำตาลรูปตานะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยนะ วันนี้เบลจะมาชวนทำเมนูส้มลอยแก้วกันค่ะ เราจะแกะส้มให้เป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ คนให้ละลายค่ะ แล้วใส่ชิ้นส้มลงไปได้เลยค่ะ เราจะต้มส้มประมาณ สามสิบ วินะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ชามนะคะ แล้วใส่น้ำเปล่าค่ะ แล้วตามด้วยน้ำแข็งค่ะ ค่อยๆแกะเยื่อส้มออกนะคะ ต่อไปทำในส่วนน้ำเชื่อมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ และตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ ต้มให้เขาเดือดแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ เรียงชิ้นส้มใส่ถ้วยได้เลยค่ะ แล้วราดทับด้วยน้ำเชื่อมที่เราทำไว้นะคะ ตกแต่งด้วยโรสแมรี่ค่ะ นำไปแช่เย็น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แค่นี้ก็ทานได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะมาชวนทำพุดดิ้งนมสดลำไยกันค่ะ เราจะล้างลำไยให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ด้ามช้อนค่ะ ค่อยๆกดควักเม็ดออกมาค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆแกะเปลือกออกมานะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปทำในส่วนของเนื้อพุดดิ้งกันค่ะ ใส่นมสดลงไปค่ะ ตามด้วยวิปครีมนะคะ วิปครีมที่เบลใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของลิตนะคะ เป็นลายวัวค่ะ ตัวนี้หอมนมมากๆเลย ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ก่อน สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วนำขึ้นตั้งไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาเริ่มพอเดือดค่ะ นำเนื้อลำไยนะคะ ตักใส่แก้วค่ะ ตามด้วยเนื้อพุดดิ้งของเรานะคะ เสร็จแล้วนำไปแช่เย็นให้เขาเซ็ตตัวค่ะ พอเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อลำไยไว้ด้านบนค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะมาชวนทำพุดดิ้งเมลอนกันค่ะ วันนี้เบลใช้เป็นนมเมจิรสเมลอนค่ะ ตัวนี้หอมมากๆเลย เราจะใช้ทั้งหมด สอง ขวดนะคะ เสร็จแล้วจะใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ เราจะแช่ไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วนำขึ้นตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆจนให้ส่วนผสมเขาเริ่มเดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ตอนนี้เขาก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ เนื้อเขาก็จะดึงๆนะคะ นำมาพลิกคว่ำใส่จานได้เลย ดูสิเนื้อพุดดิ้งของเราเด้งดึงมากเลย ตัวนี้ใครจะทานคู่กับเมลอนสดก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาตีวิปครีมกันค่ะ ตัวนี้เราใช้ตะกร้อมือได้เลยนะ ตีไม่ต้องตั้งยอดมากค่ะ วางเมลอนสดลงไปนะคะ ราด top ด้วยวิปครีมค่ะ เสร็จแล้วก็เพิ่มความสีแดงด้วยเชอร์รี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เนื้อเด้งดึงมากเลย อร่อยมากเลยนะ วันนี้จะชวนมาทำพุดดิ้งนมสดจากนมโรงเรียนกันค่ะ วันนี้เบลจะใช้นมโรงเรียนสองกล่องนะคะ เทใส่ลงหม้อได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ และผงวุ้นค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราจะตั้งไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้ส่วนผสมเขาเริ่มเดือดนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราทำพุดดิ้งนมค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นตัวนมเขาจะแยกตัวค่ะ ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ซอสวันนี้ที่ใช้ค่ะเป็นของ เอ็ม วี ค่ะ พอเซตตัวแล้วนะคะ เราจะใส่ท็อปปิ้งด้วยตัวซอสสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นซอสสำเร็จรูปที่อร่อยมากๆเลยนะ มีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยไม่ต้องเคี่ยวเอง ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พุดดิ้งนมสดสตรอเบอรี่ของเราทำง่ายมากๆเลย วันนี้จะชวนมาทำพุดดิ้งชาเขียวเจกันค่ะ ใส่นมถั่วเหลืองลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยผงวุ้นค่ะ ผงชาเขียวค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นเราจะตั้งไฟกลางค่ะ คนไปเรื่อยๆจนให้ส่วนผสมเขาเริ่มเดือดค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปกรองค่ะ เทใส่ถ้วยแช่เย็นจนเซ็ตตัวค่ะ ทานคู่กับผลไม้ได้ตามใจชอบเลยค่ะ พอเซ็ตตัวแล้วค่ะ เราก็มาคว่ำใส่จานได้เลย ตัวนี้จะขอกรีดลายอีกนิดนึงนะ วางผลไม้ตกแต่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เบลมาชวนทำพุดดิ้งที่กำลังฮิตใน TikTok ตอนนี้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะมาทำตัวคาราเมลก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลและน้ำเปล่าลงไปค่ะ เราจะตั้งไฟให้น้ำตาลเขาเริ่มเป็นสีคาราเมลนะคะ ต่อไปค่ะมาทำเนื้อพุดดิ้งกันค่ะ ใส่นมสดลงไปค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ตามด้วยขนมปังแผ่นนะคะ นมข้นหวานค่ะ เสร็จแล้วเราจะปั่นรวมกันเลยค่ะ นำมากรองใส่พิมพ์นะคะ เนื้อเขาจะได้เนียนๆนะ นำขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ ตัวนี้เบลนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าจะสุกค่ะ พอพักให้อุ่นๆแล้วนะคะ เราก็มาคว่ำใส่จานได้เลยค่ะ เนื้อเขาจะเด้งๆมากเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ วันนี้จะชวนมาทำพิซซ่ากระทะแบบง่ายๆกันค่ะ เราจะทอดเบคอนก่อนนะคะ หรือใครจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ เราจะนำขนมปังแผ่นมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ คลุกให้เขาเข้ากันเลยนะคะ นำกระทะตั้งไฟกลางค่ะ เสร็จแล้วนำตัวขนมปังของเราลงไปได้เลยนะคะ เกลี่ยให้เขาเป็นแผ่นเรียบๆนะคะ เสร็จแล้วพลิกด้านค่ะ ทาซอสพิซซ่าให้ทั่วเลยนะคะ ใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปค่ะ ตามด้วยผักสามสีนะคะ วางเบคอนของเราลงไปได้เลย โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสอีกหน่อยค่ะ โรยด้วยออริกาโน่นะคะ ปิดฝาพักไว้เขาสุกค่ะ เสร็จแล้วนำใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่ากระทะของเราทำง่ายมากๆเลย วันนี้แม่จะมาชวนทำบลูเบอรี่ชีสทาร์ตกันค่ะ วันนี้แม่ใช้เป็นทาร์ตสำเร็จรูปนะคะ ซื้อมาจากแมคโครค่ะ เราจะละลาย white chocolate นะคะ แล้วมาทาให้ทั่วทาร์ตค่ะ เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวค่ะ ต่อไปเราจะมาบูมเจลาตินก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะ แล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตีครีมชีสนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ตามด้วยวิปครีมค่ะ น้ำมะนาวหรือน้ำเลมอนนะคะ ตอนนี้เจลาตินที่เราพักไว้ก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ นำเข้าเวฟแป๊บเดียวเขาก็ละลายเป็นน้ำแล้วค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตักครีมชีสหยอดใส่ทาร์ตได้เลยค่ะ ซอสบลูเบอรี่ที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นของ เอ็ม วี นะคะ ตัวนี้เป็นซอสที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ตักหยอดลงไปตรงกลางได้เลยค่ะ ใช้ไม้แหลมวาดลวดลายนะคะ เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวอีกรอบนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลย วันนี้จะชวนมาทำเครื่องดื่มนมสตรอเบอรี่พุดดิ้งพาสเทล เริ่มแรกเลยเราจะมาทำตัวพุดดิ้งกันก่อนค่ะ ใส่นมสดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงวุ้น คนให้เขาเข้ากันค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นเราจะตั้งไฟกลางค่ะ คนให้ส่วนผสมเขาเริ่มเดือดค่ะ เสร็จแล้วเราจะแบ่งออกมาผสมสีค่ะ จากนั้นก็เทใส่ขวดได้เลยค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวค่ะ ต่อไปมาทำตัวนมสตรอเบอรี่กันค่ะ ใส่นมสดลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยผงสตรอเบอรี่ค่ะ ผงสตรอเบอรี่ที่ใช้วันนี้เป็นของ บี เค ค่ะ หอมอร่อยมากๆเลยนะ ตัวนี้เราจะตั้งไฟอ่อนนะคะ คนให้ส่วนผสมเขาเริ่มละลายค่ะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ พักให้เย็นค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ขวดได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เวลาดื่มอย่าลืมคนพุดดิ้งให้แตกตัวก่อนนะ แช่เย็นอร่อยชื่นใจมากเลย วันนี้จะชวนมาทำทาร์ตช็อกโกแลตเมนูง่ายๆไม่ใช้เตาอบ เริ่มแรกเลยเราจะละลายตัวช็อกโกแลตกันก่อนค่ะ ใส่วิปครีมลงไปเลย คนให้เขาละลายเข้ากัน จากนั้นใส่เนยลงไป คนให้เขาละลายเข้ากันเลย ตัวทาร์ตเบลใช้เป็นทาร์ตสำเร็จรูปนะ ตักช็อกโกแลตลงไปในถ้วยเลย นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัว ต่อไปมาหั่นสตรอเบอรี่กัน แม่จะหั่นเป็นรูปหัวใจนะ เราจะแบ่งตัวช็อกโกแลตใส่ถุง นำมาบีบตกแต่งด้านบน วางสตรอเบอรี่ลงไปเลย ใครจะวางทั้งลูกแบบนี้ก็ได้นะ หรือจะวางสตรอเบอรี่เป็นหัวใจแบบนี้ก็ได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว น่าทานมากๆเลย ใครอยากให้แม่ทำเมนูอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะชวนมาทำชีสพายมะยงชิดกันค่ะ เริ่มแรกเลยเราจะบดแครกเกอร์กันก่อนนะ จากนั้นก็ใส่เนยละลายลงไป คลุกให้เขาเข้ากัน นำไปกุใส่ถ้วยได้เลย จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัว ต่อไปเราจะบูมเจลาตินก่อนนะ ใส่น้ำลงไปคนให้เขาเข้ากัน ต่อไปจะตีครีมชีส ใส่น้ำตาลลงไป ตีให้เขาเข้ากัน จากนั้นใส่โยเกิร์ตลงไป ตีให้เขาเข้ากันเลย ไปใส่น้ำเลมอน ใส่วิปครีม ตีให้เขาเข้ากันเลย จากนั้นก็เวฟเจลาตินให้ละลาย แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันเลย จากนั้นนำไปตักใส่ถ้วย ใส่มะยงชิดลงไป จากนั้นก็ใส่ครีมชีสอีกชั้นหนึ่ง จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัว วางมะยงชิดตกแต่งด้านบน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลย ใครอยากให้เบลทำเมนูอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะมาชวนทำขนมจีบเป็นรูปดอกกุหลาบกันค่ะ ตัวนี้เบลจะใช้โบโลน่าแผ่นนะคะ เอามาหั่นครึ่งค่ะ แผ่นเกี๊ยวนะคะ เราจะเอามาทาบตัดเป็นวงกลมค่ะ เสร็จแล้วเราจะขูดแป้งออกนะคะ ตัวนี้เบลจะใช้หมูเด้งค่ะ เราก็เอามาทาบางๆนะคะ วางโบโลน่าลงไปค่ะ เราจะพับเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ทาน้ำมันที่ถ้วยนะคะ เราจะเรียงแผ่นเกี๊ยวลงไปในถ้วยนะคะ ค่อยๆเรียงซ้อนกันเป็นดอกกุหลาบค่ะ ชั้นสุดท้ายค่ะ เราจะเอามาม้วนแล้วใส่ลงไปตรงกลางค่ะ นำใส่หม้อนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งประมาณ สิบ นาทีจนสุกนะคะ เสร็จแล้วยกใส่จานได้เลยค่ะ ทานคู่กับซอสจิ๊กโฉ่วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลย วันนี้จะชวนมาทำบลูเบอรี่โยเกิร์ตสมูทไม่ใช้เตาอบ เริ่มแรกเลยเราจะบดโอริโอก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่เนยละลายลงไป คลุกให้เขาเข้ากันเลยค่ะ นำไปกูใส่พิมพ์ได้เลย กดให้เขาแน่นๆเลยค่ะ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัว ต่อไปเราจะบูมเจลาตินก่อนค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปคนให้เขาเข้ากัน ต่อไปมาทำตัวมูส ใส่โยเกิร์ตลงไป ตามด้วยวิปครีม คนให้เขาเข้ากันเลย ใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยผงบลูเบอร์รี่ คนให้เขาเข้ากันเลย ผงบลูเบอร์รี่ที่ใช้วันนี้เป็นของ บี เค เจลาตินที่เซตตัวแล้วนำไปเวฟให้ละลาย เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็ตักใส่พิมพ์ได้เลย เสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นให้เซตตัว เซตตัวแล้วเราจะโรยตกแต่งด้วยผงบลูเบอร์รี่ ตกแต่งด้วยบลูเบอร์รี่ได้ตามใจชอบเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว หอมอร่อยมากๆเลยนะ